สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ต่อยชวนเพื่อนๆมาชมโบสถ์กันนะคะ นี่ก็เป็น โบสถ์ที่วัดพุทธประทีปค่ะ เรามาชมรอบๆนะคะ ด้านหน้าของโบสถ์นะคะ สวยงามมากค่ะ ช่วงนี้เป็นตอน ช่วงเย็นแล้วนะคะ พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้าแล้วด้วยนะคะ ก็จะมืดๆนิดหนึ่งนะคะเพื่อนๆนะคะ มาชม รอบๆความสวยงามของโบสถ์ วัดพุทธประทีปนะคะ วัดพุทธประทีปก็อยู่ที่ wimbledon นะคะ อยู่ที่กรุง london ค่ะ อยู่ที่ประเทศอังกฤษนะคะ วันนี้มีโอกาสนะคะได้มาทำบุญนะคะร่วมงานผ้าป่านะคะของวัดนะคะ ก็ ถ่ายภาพนะคะ สวยๆงามๆของโบสถ์นะคะ มาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ สวยงามมากค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่พิธีเสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆคนไทยของเรานะคะ ก็เดินทางกลับบ้านกันแล้วนะคะ ก็ถ่ายได้สะดวกขึ้นนะคะ เพราะว่าไม่ติดนะคะ ไม่ติด คนมากมาย แล้วก็มีเด็กมาด้วยนะคะ วันนี้นะคะเยอะมากเลยค่ะ ก็อากาศ ช่วงนี้ก็ เริ่มจะมืดแล้วนะคะ ก็เลยเก็บภาพนะคะ ช่วงเย็นๆนะคะของโบสถ์นะคะ มาฝากเพื่อนๆค่ะ นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ